พฤษภาคมนี้มีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังบ้างก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้อยากจะหาแนวทางหรือ guideline ในการใช้ชีวิตในเดือนพฤษภาคมอยากรู้ว่ามีอะไรที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวสับสดๆกันนะมาดูกันค่ะว่าคุณจะต้องระมัดระวังเรื่องใดบ้างมีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่าอ่ะสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะมีอะไรที่คุณจะต้องระมัดระวังบ้างคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ ระวังอย่างเดียวระวังคนอิจฉาเออ ระวังคนอิจฉาระวังคนหมั่นไส้นะพฤษภาคมนี้ต้องบอกเลยชีวิตดีชีวิตปังชีวิตโดดเด่นมีสง่าราศีออร่าราศีจับเหลือเกินนะมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตของคุณจะโดดเด่นเด่นดังนะอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังมีเกียรติยศได้รับโอกาสดีๆได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือว่าทำหยิบจับอะไรมันก็ดูสำเร็จไปหมดเลยนะการงานโดดเด่นเป็นที่รักมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสูงมากนะคะทำอะไรก็ดูจะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็มีความเอ่อเขาเรียกว่ามีชีวิตที่ดีนะคะเออหรือว่าในเรื่องของการเรียนก็ต้องบอกเรียนเก่งมีโอกาสสอบผ่านสอบได้ได้รับชัยชนะได้รับทุนนะหรือว่า ตอบคำถามทำอะไรทำการบ้านทำงานอะไรมันก็ดูแบบประสบความสำเร็จไปหมดเลยมันดีไปหมดเลยนะคะเออในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่ามีแต่คนชื่นชอบคุณเสน่ห์คุณมาออร่าคุณเกิดพฤษภาคมนี้สิ่งที่ต้องระวังระวังอย่างเดียวเดี๋ยวจะมีคนอิจฉาระวังคนอิจฉาระวังคนหมั่นไส้เพราะชีวิตจะดีเหลือเกินดีแบบว่ามีแต่คนอยากจะเป็นแบบคุณอยากจะโดดเด่นแบบคุณอยากจะมีชีวิตที่ดีแบบคุณที่มันโอ้โหใครจะ perfect ขนาดนี้นะไม่ว่าจะเป็นการงานก็โดดเด่นทำอะไรก็สำเร็จนะการเรียนก็โดดเด่นเรียนเก่งสอบผ่านสอบได้นะแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจอะไรหยิบจับอะไรมันก็เป็นเงินเป็นทองดูมีโอกาสที่ทำได้สำเร็จไปหมดเลยคือลงมือทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จส่วนในเรื่องของความรักก็ดูโดดเด่นนะเดินไปทางไหนมีแต่คนมองตามเดินไปทางไหนมีแต่คนมองเพราะว่ามีความโดดเด่นมีออร่ามีเสน่ห์ในตัวเองเหลือเกินนะเป็นคนที่มี ดาวเปล่งประกายอยู่ในตัวนะมีแสงสว่างเอ่ออยู่ในตัวเองทำให้มีความโดดเด่นมากๆเป็นที่รักที่ชื่นที่ชอบที่ชมของคนหมู่มากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ต้องต้องระวังในพฤษภาคมคือระวังคนอิจฉาระวังคนหมั่นไส้แค่นั้นเองแต่เขาทำอะไรไม่ได้ค่ะ